กองทัพบก เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน
เกียรติยศคือสิ่งที่หวงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เหล่าบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ ภัยลีลุกลานเรา
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษามหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีสาขาการพัฒนาชุมชน วันนี้พวกเราขอเป็นกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าและชาวบ้านริมชายแดนทุกท่านค่ะ
ขอบคุณที่เสียสละเพื่อชาติครับ พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนครับ
ขอส่งกำลังใจไปยังทหารไทยทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ แม้ต้องเผชิญกับความเสี่ยง พวกเราขอขอบคุณจากใจ และขอให้ทุกนายกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับ
ขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัย พวกเราภูมิใจในทุกคนครับ
ขอให้ทหารทุกคนอดทน ปลอดภัย และแข็งแรงทุกภารกิจครับ
ทุกก้าวของท่านคือความอุ่นใจของคนไทยทั้งชาติ
แม้ในสถานการณ์ที่ยังไม่ชัดเจน แต่พวกเรายังเชื่อในความหวัง ในเหตุการณ์นี้เชื่อว่ามันจะคลี่คลายลงค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้ทหารไทยทุกนาย ขอให้ปลอดภัยและทำหน้าที่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้ชาวทหารไทยทุกนาย ขอขอบคุณที่เสียสละเพื่อความสงบสุขของประเทศชาติ ขอให้ปลอดภัยทุกภารกิจและกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
ขอเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านตามแนวชายแดน ขอให้ทุกคนเข้มแข็งและผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้ค่ะ
ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอให้เข้มแข็งและเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ค่ะ
ในฐานะเยาวชนอยากเห็นสังคมไทยที่สงบและอยู่ร่วมกันโดยความเคารพไม่ขัดแย้งครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้ชาวทหารไทยทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
เกียรติยศคือสิ่งที่หวงแหนปกป้องแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้ คือบ้านของเรา เหล่าบรรพชนพลีชีพแลกมาบัดนี้ ไปลีลูกหลาน เราเลือดทหารนักรบผู้กล้า จะไม่ยอมให้ชาติถูกขายทอดตลาด ด้วยอำนาจอิทธิพลเงินตรา จะยึดมั่นด้วยสติ จะปกป้องด้วยชีวา เพราะเราคือทหารพระราชา